ไหนว่าพนักงานเก็บลำไยนะคะ กลายเป็น กินแต่อาหารนะคะ หญ้าไม่กิน ลำไยก็ไม่แตะนะคะ ช่วงนี้ เพราะมันร่วงเยอะมาก กินแต่อาหารกัน มีพวกร้ายๆอยู่นี่ค่ะ ไว้ใจไม่ได้ ดูหน้ามันซิมันจ้องเลย ต้องใช้เวลานะคะ ดีขึ้น แต่ว่าอย่าเผลอ ไอ้กิฟ มาจัดการไอ้ ดอลลาร์หน่อยสิ กิฟ นี่ก็พนักงานเก็บลำไยนะคะ ช่วงนี้กินจนเบื่อไปแล้วค่ะ ยอมแพ้ไปแล้วค่ะ ใครมันไม่แหกปากดูสิ ไปไหนละ มันรู้ค่ะ มันรู้ ตามติดมันดูสิ ตามสัญชาตญาณนะคะ แต่เราก็สอนกันได้ มีความสุขจริงๆ ลำไยไม่กิน กินแต่อาหาร อาหารเขาเป็นหยวกกล้วยนะคะ ผสมข้าวเปลือก แล้วก็หัวอาหารนิดหน่อย อ่ะ ไปแล้วค่ะ